วันนี้แม่กุ้งก็ไปออกกำลังกายมา แล้วก็ไปธุระข้างจะข้าวมาก็ได้มากินกาแฟนะ เออ วันนี้แม่กุ้งก็จะร้องเพลงใส่ YouTube ไปอีกสักเพลงแล้วนะคะ เมียน้อยหรอยจริงเหอ ยุคนี้สมัยเนี้ยมันยุค อ่า ของไอที มันจะเป็นเอ่อเหมือนกับมีดสองคมอะค่ะ เมื่อใช้ในทางที่ถูกต้องมันก็จะดี แต่ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด มันก็จะทำให้ครอบครัวได้แตกแยกไปหมดเลยเพื่อนฝูงเลยนะ ยุคเนี้ย แม่กุ้งก็ เออ มีความรู้สึกว่า ครอบครัวยุคนี้จะแตกแยกกันมากที่สุดอะค่ะ เพราะว่า เฟซบุ๊ก ใครเนี่ยติดต่อกันง่ายเกินเลยก็ ทำให้ครอบครัวแตกแยกแต่บางคนน่ะไปแล้วไปไม่พ้น ไปได้เมียน้อยได้แล้วไปไม่พ้นต้องกลับมาเมียหลวงกลับมาอยู่กับลูกมาอย่างบางคนก็กลับมาแล้วไม่ไม่กลับตัวนะ ตัวกลับมาแต่ไม่กลับใจอะคือไม่ทำตัวให้ดี กลับมาก็ยังทำเมียหลวงหนักใจ แต่ผู้หญิงยุคนี้จริงๆแล้วเขาไม่โง่หรอกเพียงแต่เขาสงสารลูกที่ให้คุณกลับมาน่ะ อย่าทำหลายครั้ง ทุกอย่างมันมีขีดจำกัดนะคะ ที่บอกว่าเมียน้อยหรอยหวาวันนี้แม่กุ้งก็จะบอกว่า เมียน้อยหรอยจริงเออ น้องยังสงสัย ทำไมพี่มีเมียน้อย เที่ยวบอกชาวบ้านว่าร้อย เมียน้อยนั้นช่างใจดี จะบอกให้รู้ มีชู้นะมันไม่ดี ทำไปยอมเสียศักดิ์ศรี เพราะพี่ต้องการนอกใจ พบสาวสวยว่าตั้งหน้าทิ้งลูกทิ้งเมีย ไม่เคยสนใจส่งเสีย เอาเบี้ยไปให้เมียน้อย ลูกตาดำดำอดข้าวอดน้ำรอคอย พี่ปล่อยลูกเมียเหงาง้อย นั่งคอยรอพ่อกลับมา เมียน้อยหรอยหวาถึงน้องจะด่าพี่ก็ไม่เชื่อ พี่บอกน่าเบื่อ รำคาญถึงขั้นตบตี หมดเงินกลับมา ในว่าเมียน้อยนั้นดี กลับมาทำไมล่ะพี่ เมียคนนี้ไม่ดีใช่ไหม พี่ลบกลับมา ให้สัญญากับหลวงปู่ทวด อย่าเที่ยวโอ้อวด ที่ไหนให้ใครเขาฟัง ว่าเมียน้อยรอยว่า ที่ผ่านมาทำครอบครัวพัง ถ้าคืนยังทำอีกครั้ง อย่าลบหลัง น้องไม่อภัย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เมียน้อยหรอยจริงเหอ ถ้าหรอยจริงนะ ไปแล้วไปให้พ้น อย่าถอยหลังกลับมาค่ะ เพราะเมียหลวงยังหรอยเหมือนเดิม หรอยกว่าเดิมแล้วพอเป็นม่ายถึงอะทั้งสวยทั้งเก่งอะค่ะจำไว้ให้ดี สิ่งที่คุณมีอยู่ในมือคุณอาจจะมองไม่เห็นค่า แต่พอคุณเสียไปแล้วอะ คุณจะเสียดายแล้วก็มองเห็นค่าตอนนั้นนะ คุณไม่มีโอกาสแล้วค่ะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ